ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พระราชวังจันทร์ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดค่ะ เข้ามาดูกันนะคะ เข้ามาเราก็จะเห็นเรือนไทยโบราณ อายุร้อยกว่าปีเลยสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นไม้สักค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เมื่อก่อนนะคะ อาคารหลังนี้ใช้เป็นที่พักสำหรับพนักงานป่าไม้ภาคพิษณุโลกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้ขอดูในมุมกว้างๆในภาพรวมของพระราชวังจันทร์ก่อนนะคะ ตรงกลางนะคะจะเป็นโซนของพิพิธภัณฑ์นะคะ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเมืองพิษณุโลก แล้วก็เรื่องของพระพระบาทพระสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ค่ะ ถัดไปนะคะ ก็จะมีเห็นนะคะ มีเรือนไทยอีกหลังหนึ่งเหมือนกันนะคะ อยู่ขนาบข้างสอง สองข้างซ้ายขวานะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเข้าไปที่วัดกันก่อนดีกว่า เป็นวัดโบราณนะคะ เราจะเข้าไปย้อนยุคกันนะคะ กับวัดโบราณนะคะ ซึ่งทางเข้าก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ จะเห็นได้นะคะว่าข้างๆเนี่ยก็คือบ้านเรือนไทยที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ ตอนนี้ขอไปกราบพระที่วัดก่อนนะคะ ค่ะ เดินเข้ามากันเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือวัดวิหารทองนะคะ ซึ่งเป็นวัดตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ ซึ่งตอนนี้สภาพที่เห็นนะคะ เราจะเห็นแค่อิฐโครงสร้างซึ่งเป็นผนังของกำแพง ผนังของอุโบสถ ผนังอาคารนะคะ แต่ก็ยังมีความร่มรื่นของต้นไม้ให้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศ เหมือนได้ย้อนยุคเข้ามาอยู่ในยุคโบราณเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ที่เห็นนะคะ เราจะเข้ากันเข้าไปที่สถานที่กราบพระปรางนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการจำลองนะคะ พระปรางมาไว้ตรงอุโบสถใหญ่นี้นะคะ ค่ะ ได้มาแล้วรู้สึกขลังนะคะ ถึงมนต์เสน่ห์วัดโบราณนะคะ ค่ะ ขอพรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเข้าไปดูในโซนของบ้านเรือนไทยนะคะ ซึ่งอาคารหลังนี้นะคะ ได้มีชื่อว่าอาคารพระสวัสดิราชนะคะ ซึ่งเป็นแม่ของพระมารดานะคะ เป็นพระมารดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ซึ่งมาตั้งเป็นชื่ออาคารเพื่อเป็นอนุสรณ์เฉลิมพระเกียรติคุณนะคะ เห็นไหมคะว่าไม้ก็จะเริ่มเก่าเขาก็จะไม่ให้เราขึ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูรูปทรงบ้านกันดีกว่าว่าสวยงามมากนะคะ เป็นทรงไทยโบราณอายุร้อยกว่าปี เป็นใต้ถุนสูงนะคะ แล้วก็มีจุดเชื่อมต่อนะคะ ไปยังอีกหลังหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งข้างหลังนี้สามารถขึ้นไปได้นะคะ นะคะ จะเห็นว่ามีชาน มีระเบียงเชื่อมต่อไปนะคะ ไว้สำหรับมา มาสูดอากาศในช่วงตอนเย็นได้นะคะ ตรงนี้ ขึ้นไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะ ก่อนจะขึ้นไปเราก็ต้องถอดรองเท้ากันก่อนนะคะ ค่ะ เพื่อเป็นการช่วยกันอนุรักษ์นะคะ ให้คงสภาพได้ดีที่สุดนะคะ ก็เห็นว่าไม้นะคะ ก็ได้รับการบูรณะให้คงสภาพเดิมได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ บริเวณชานก็กว้างขวางสำหรับตอนกลางคืนนะคะ ออกมายืนดูบรรยากาศรอบๆ หรือว่าจะออกมาดูพระจันทร์ในช่วงตอนกลางคืนก็ได้บรรยากาศความคลาสสิกแบบหนึ่งนะคะ ตรงชานตรงระเบียงตรงนี้ แต่สำหรับตอนนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีบรรยากาศของศาลสมเด็จพระนเรศวรนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะกัน แต่ว่าตอนนี้นะคะ ขอไปดูเรือนไทยอีกหลังที่อยู่ข้างๆกันก่อนนะคะ น่าจะเชื่อมต่อกับโซนพิพิธภัณฑ์นะคะ นี่นะคะ คิดถึงสมัยโบราณเลย ถ้าเกิดว่ามาอยู่นะคะ นี่ก็คือเป็นอาคารนะคะ อาคารหลังเดียวนะคะ ซึ่ง อาคารนี้นะคะ จะเป็นทรงปั้นหยานะคะ หลังคาก็เป็นหลังคารูปทรงปั้นหยานะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมไทยนะคะ แล้วก็มีมุกซ้ายขวา มีบันไดขึ้นตรงกลางนะคะ ส่วนตรงนี้เข้ามาที่พิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ มาดูพิพิธภัณฑ์กันข้างข้างในกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะสายแล้วก็อากาศจะร้อนกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูพิพิธภัณฑ์กันเลยค่ะก็จะไปที่จุด จุดแรกกันก่อนนะคะ ที่นี่ก็มีบริการสะดวกสบายห้องน้ำคัดกรองในส่วนของแผนกต้อนรับก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาถอดรองเท้าแล้วเราเข้าไปกันเลยค่ะค่ะ พนักงานต้อนรับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดูข้างในข้างในเลยนะคะ พาไปดูที่โซนแรกเลยค่ะ มาเราเดินไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วเราก็ไปดูกันที่โซนแรกเลยนะคะ ใครที่มีความรู้ก็เข้ามาดูเพิ่มเติมเพื่อเป็น เป็นการมาดูพระนะคะ ใครที่มีความรู้ตรงนี้ก็เข้ามาดูกันได้นะคะ ก็จะมีในส่วนของรูปภาพนะคะ โซนแรกรูปภาพบ้านเมืองพิษณุโลกสมัยโบราณ ก็จะมีเรื่องราวนะคะ ให้ความรู้อธิบายเรานะคะ มีแผนที่ค่ะ เข้าไปนะคะ จัดที่โซนแรกเลยค่ะ เข้าไปนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับพิษณุโลก แล้วก็มีรูปภาพจำลอง รูปปั้นจำลองรับรอง มีว่าความรู้ทั้งจอ จอแสงนะคะ หรือจอเล็กนะคะ เกี่ยวกับเจดีย์โบสถ์วิหาร หรือว่าเกี่ยวกับ อ่านี่นะคะเกี่ยวกับ ขึ้นชื่อว่าพระอุโบสถนะคะ มีการจำลองให้เห็นนะคะ เป็นทั้งสามมิตินะคะครบเลยค่ะ แสงสีเสียงสามมิติค่ะ ให้พวกเราได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะคะ ก็สวยงามมากๆค่ะ นะคะก็จะมีเครื่องโบราณนะคะ มีอาวุธ ของพระ นเรศวรสมัยโบราณนะคะ มีพระเครื่องให้ครบเลยค่ะ แล้วก็จะมีรูป พระเครื่องนะคะรูปปั้นของนเรศวรมหาราชในที่นี้ แล้วก็จะมี ข้างนอกนะคะก็จะเป็น ให้เราดูความสวยงามของพระราชวังจันทร์นะคะ